ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ ยิ่งเหนื่อยมากเท่านั้น เราถูกสอนมาเสมอว่า ถ้าอยากสำเร็จให้พยายามอย่างหนัก แต่ในความเป็นจริงแล้ว การไม่พยายามมันทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายมากกว่านะคะ สิ่งที่ครูจะบอกก็คือความพยายาม เวลาที่เราพยายาม มันเกิดอะไร มันทำให้พลังงานภายในของเราอะค่ะ มันมีแรงต้านจากความกลัว ความกังวล ความสงสัย ใดๆก็แล้วแต่นะคะ มันจึงถูกสร้างเป็นความพยายามขึ้นมา การที่เราพยายามให้น้อยลง ก็คือเราไม่ต้องพยายามเลย ดีที่สุดนะคะ เราปล่อยให้กลไกต่างๆ การกระทำต่างๆ เป็นไปโดยธรรมชาติ ให้นึกถึงดอกไม้อะค่ะ เวลามันเบ่งบาน มันไม่ได้อาศัยความพยายาม มันอาศัยธรรมชาติ ความเป็นไปกลไกต่างๆ ตามธรรมชาติที่สมบูรณ์ แล้วมันก็เติบโตเบ่งบานขึ้นมาเอง โดยที่มันไม่ต้องพยายาม เปรียบเทียบกับตัวเรานะคะ การที่ไม่พยายาม มันไม่ได้แปลว่าเราไม่ทำอะไรเลย เราแค่รู้จักพลังงานภายในของเรา และปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ สามกฎหลักที่ทำให้เราไม่พยายามก็ก็คือ หนึ่ง การที่เรานะคะจะทลายกำแพงของความพยายามนะคะ เราจะไม่ใช้กำลังของเรา แต่เราใช้พลังงานภายในของเราไปปรับเปลี่ยนนะคะ สามคีย์หลักของการไม่พยายามก็คือ หนึ่ง คือการปล่อยวาง ให้เรารู้ว่าโลกรอบตัวเรา เราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องพยายามไปควบคุมมันนะคะ เราปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ กฎที่สองก็คือทำทุกอย่างตามเสียงของหัวใจนะคะ ให้เราฟังเสียงกระซิบภายในหัวใจเราค่ะ เสียงที่มันมาจากภายในเป็นพลังงานบริสุทธิ์ว่าเราอยากทำอะไรให้เราทำสิ่งนั้นนะคะ โดยที่เสียงนั้นไม่ได้เกิดจากความเครียดหรือความพยายามกับอะไรนะคะ เสียงในหัวเรานั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง นั่นคือสิ่งที่ตัวเราบอกเราว่าเราควรทำสิ่งนั้น ให้เราเดินไปตามหัวใจของเรา ข้อที่สามก็คืออยู่กับปัจจุบันค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเรามักจะกังวลกับเรื่องอนาคตและอดีตนะคะ ถ้าคุณอยู่กับปัจจุบันชีวิตคุณเกิดใหม่ทุกวัน คุณเจอเรื่องใหม่ๆทุกวัน เพราะฉะนั้นให้อยู่ใน stage ของปัจจุบัน ให้รู้จักว่าในทุกวันคุณมีความสุข แค่นั้นพอแล้วนะคะ อย่าไปกังวลถึงอดีตหรืออนาคต ถ้าจมอยู่กับอดีตชีวิตคุณจะไม่มีความสุขกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว แต่คุณกลับมาชกตีตบตีตัวเองซ้ำๆจากเรื่องในอดีต หรือไปกังวลเรื่องในอนาคตที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะ คุณทำปัจจุบันให้ดี ทุกอย่างจะดีเองนะคะ จากกฎสามข้อของการไม่พยายามนะคะ ให้ลองทบทวนตัวเองว่าคุณอยากไม่พยายามในเรื่องไหน การเงินการงานความรัก เป็นเรื่องไหนที่สำคัญในชีวิตคุณ ให้คุณไปละความพยายามในเรื่องนั้น ลดแรงต้านในใจนะคะ แล้วทุกอย่างจะดีเองค่ะ ขอบคุณค่ะ